สวัสดีครับ คลิปนี้น็อตอยู่บนรถ บี อาร์ ที ครับ จะพาไปดูโครงการก่อสร้างทางลอดรัชดาราชพฤกษ์ในพื้นที่ฝั่งธนบุรีครับ ว่ามีความคืบหน้าในการก่อสร้างไปถึงไหนแล้ว ซึ่งตอนนี้น็อตนั่งอยู่บนรถ บี อาร์ ที นะครับ ก็จะเห็นมัวมัวนี่คือถ่ายผ่านกระจกด้านบนของรถ บี อาร์ ที ครับ ถือว่าวันนี้น็อตพามาดูอีกบรรยากาศหนึ่ง นั่งรถดูการก่อสร้างที่ทางลอดรัชดาราชพฤกษ์ว่าเป็นยังไงบ้างตามไปดูกันเลยครับ ซึ่งในภาพตอนนี้เราก็จะเห็นว่ามีการก่อสร้างหลังคาทางลอด แล้วก็งานขุดดินทางลอดและงานพื้นทางลอดนะครับ รวมทั้งมีการทำพื้นจราจรที่เป็นพื้นผิวจราจรทั้งหมด สี่ ช่องจราจรนะครับ ซึ่งงานก่อสร้างหลังคาทางลอด งานขุดดินทางลอด แล้วก็การทำพื้นผิวจราจรนี้ มีกำหนดการให้เสร็จภายในเดือนพฤษภาคม ซึ่งดูแล้วก็ไม่น่าจะทันหรือว่าทันก็ไม่รู้นะครับ เราต้องมาเอาใจช่วยคนที่มี ส่วนในการก่อสร้างตรงนี้ครับ หากเนื้องานที่บอกมานั้นไม่ว่างานขุดดินทางลอด งานพื้นทางลอดก็ตาม รวมทั้งการทำพื้นผิวจราจรจำนวน สี่ ช่องจราจรเสร็จไม่ทันตามที่กำหนดไว้นะครับ ก็จะมีส่วนทำให้การก่อสร้างระบบอื่นๆล่าช้าออกไปด้วย เช่น ระบบไฟฟ้า ระบบระบายน้ำนะครับ ก็จะทำให้การเปิดใช้อุโมงค์ราชพฤกษ์แห่งนี้ล่าช้าออกไปอีกด้วยครับ เนื่องจากเมื่อก่อสร้างทางลอดใต้ดินหรือว่าทำช่องจราจรทั้งสี่ช่องจราจรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีการก่อสร้างระบบไฟฟ้าระบบระบายน้ำและก็จะมีการทดสอบการใช้ระบบต่างๆ ประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ถึงจะสามารถเปิดให้ประชาชนใช้ได้ครับ ตรงนี้เราก็จะเห็นว่ามีการวางคานพื้นผิวจราจร อุโมงค์รัชดาราชพฤกษ์แล้วนะครับ แต่ว่าพื้นผิวจราจรก็ยังไม่ได้เสร็จครับ ก็คงต้องเอ่อใช้เวลาอีกนิดนึง สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ก็จะเห็นภาพเบลอๆหน่อย เพราะว่าน็อตอยู่บนรถ บี อาร์ ที นะครับ ถ่ายจากด้านบนรถ บี อาร์ ที เพราะฉะนั้นก็จะเห็นเบลอๆหน่อย ก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าถือว่าเป็นการมาดูอีกบรรยากาศหนึ่ง นั่งรถ บี อาร์ ที ดูความคืบหน้าของการก่อสร้างอุโมงค์รัชดาราชพฤกษ์ครับ สภาพบรรยากาศในวันนี้ก็จะมีฝนโปรยปลายหน่อยนะครับ แต่ว่าในไซต์งานก็ยังมีคนทำงานอยู่ตามปกติครับ เพราะฉะนั้นถึงแม้จะมีฟ้าฝนยังไง หรือว่ามีบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนยังไง ในไซต์งานก็ยังต้องทำงานปกติครับ เพราะว่าก็เร่งตามสัญญาที่ทำไว้กับกรุงเทพมหานครครับ ตรงนี้รถ บี อาร์ ที กำลังเข้าสู่สถานีราชพฤกษ์นะครับ ซึ่งสถานีราชพฤกษ์ของ บี อาร์ ที สามารถเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า บี ที เอส ที่สถานีตลาดพลู รวมทั้งรถคสมกสาย สิบห้า ด้วยครับ ฝนที่ค่อยๆโปรยปลายลงมาเล็กๆน้อยๆนะครับ ตอนนี้เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็จะขึ้นไปบนสกายวอล์กที่เชื่อมกับ บี ที เอส สถานีตลาดพลูครับ เพื่อดูบรรยากาศการก่อสร้างทางลอดหรืออุโมงค์รัชดาราชพฤกษ์แห่งนี้ว่ามุมสูงเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ อีกทั้งเป็นการหลบฝนไปในตัวด้วยครับ เพราะว่าฝนเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดไปด้วยซ้ำครับ เราก็จะเห็นว่ายังมีการทำงานปกตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงที่ฝนเริ่มตกหนักแบบนี้ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นช่วงที่มีแดดออกยังไง จะต้องทำงานหรือว่าเร่งก่อสร้างอุโมงค์รัชดาราชพฤกษ์แห่งนี้ให้ทันเวลาครับ นอกจากเรื่องสัญญาที่ได้ทำไว้กับกรุงเทพมหานครในการก่อสร้างของผู้รับเหมานะครับ สิ่งหนึ่งที่เป็น เอ่อ เรื่องที่มากดดันด้วยก็คือเรื่องฝนแล้วก็มีการคืนพื้นผิวจราจรให้กับประชาชนโดยเร็วครับ โดยเฉพาะเวลาฝนตกอย่างนี้ก็จะเห็นว่ามีการจราจรที่รถติดมากๆ ช่วงที่มีฝนมีอะไรเงี้ยรถยิ่งติดมากขึ้น การก่อสร้างทางลอดรัชดาราชพฤกษ์แห่งนี้เสร็จเร็วเท่าไหร่นะครับ การคืนพื้นผิวจราจรให้กับผู้คนที่ใช้รถใช้ถนนบริเวณถนนรัชดาราชพฤกษ์ยิ่งจะเร็วมากขึ้นและการกลับมาใช้ถนนตรงนี้ก็จะกลับคืนสู่สภาวะปกติโดยเร็วมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามเราก็ต้องมาลุ้นว่าจะเสร็จทันตามกำหนดเวลาในเดือนกันยายนนี้หรือเปล่า ก็ต้องดูกันอีกทีครับ เอาใจช่วยนะครับ สาระดีเดินเที่ยวสุขใจไปกับ Walking Thai Trip กับน็อตนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้หน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ